จับมือ ออกงาม
เอาเลยเอาเลย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้าปลาลงทุกคนเด้อ มื้อนี้คิงกะตะแลง หกโมงก็มากินข้าวกับแม่เด้อจ้า กินข้าวอยู่เฮือนพุ่นก็มากินอยู่พี่ต่ออีก
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง
บ่ได้เปลี่ยนบรรยากาศนะกินข้าวหลายคำนะ
บ่
อืม
เขาไล่คำแล้วเปลี่ยนบรรยากาศ
บ่บ่แม่นบรรยากาศ
เปลี่ยนหม่องนอเปลี่ยนหม่องกิน
เปลี่ยนจุด
กินแต่อยู่เฮือนหลายจำเจ
เปลี่ยนจุดใหม่ กินอยู่พุ่นแหน่กินอยู่พี่น้ำ กินชิ้นหมูกินรสหนึ่งมันทอด มาป่นอัน
ฮะ
ป่นปลาทู
ป่นปลาทูพี่น้อง
อืม
ป่นปลาทูปลาทะเล
ข้าวก็เต็มติ๊บ
นะ
อ่าจำนวนหลายเนาะ
เอาเพื่อลูกเด้บางทีโท
อืม
ให้ลูกมากินน้ำอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
กินคือแบบอยู่หน้าแหละแต่ก่อนกินก็กินมันนี่แหละกับแม่กัน
อืม
นี่แหละ จางมันแน่น
จางบ่ลูก
อืมจะไปใส่หมกพริกจับ
ไอ้
พริกบ่เผ็ดเนาะ
อืม
ถ้ากินเผ็ดไรกับกินหมกไรปลาลุง
เอาไปปิดแล้ว เอา น้ำค่ะน้ำค่ะ
กินผัก
มันชักแล้วมันยังมีวิตามิน ทานกับถ่ายสะดวก
กินเยอะเดียวหนึ่งกับเขากิน
อ่ะ
พระเจ้า เลยบนแหน่นท้อง
อืม พอน้อยคนพัด มาแต่หน้าคำเลยมีแต่ขี้ต้มเปื้อน
อาบน้ำ
อาบน้ำพี่น้องเอ้ยเลยไปเลยเขาเป็นน้ำ
กินตำหลัง
นอนลูกก็ว่าหน่อย เปื้อนเปื้อนเปื้อน อืม
อืม ไปปิกปิก
ยังอยู่ข้างบ้าน
อืม ย้อนหมากกระถิน
อืม
แซ่บขนาด
ก็ คือว่าเห็ดเป็นไรเลย ไม่ได้เพราะคุณ
น้องพริกในต้นเราจะใส่เนาะ
อืม
อ่ะ มาเพชรจุ่มนิดหน่อย
อืม อืม อย่าง อืมอืม อืม อืม อืมเหมือนถ่ายรูปยัง ยังมีเสียงมาหน่อยรบกวนเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ เรียกมาหน่อย อืม
อยู่ยากและกินได้ กินอะไรไว้จนท้อง สิระเบิด
อืมมันเห็นเลยอืม อืม
สินอนแล้ว
ไปบ่เป็นเด้ นกทอง
จะดำน้อยเสียงดำน้อยทำหมักห้อง
ทานนั่นแหละลูกทานนั่นแล้ว อย่างคนนี้ยังตกก่อนแจ้ง แบบเมื่อคืนนี้ได้
เนาะ ให้มันเป็นหนึ่งกระตก แล้วก็ชิโตะอีก แซ่บขนาด คนที่หล่ออีกแห้งแซ่บเลย
อืม ไปบอกคนเดียว
ไป อ้าวฝนตกมันสิเห็นอยู่ปะ
เลิกออกแล้ว มันเห็นอยู่ดอก โอ้เขาเชียนชาน เชียนชานลอง
ว่าเจ้าหน่อเซียนอยู่แล้ว เซียนกุจิหล่อ ป่นปลาแซ่บ
กินกับ โอ้ยอะไร ตำหูเรากินชุ่มกันถึงแซ่
อืม
อืมให้ยายทำแม่มา คือมาหุงมาจำเด้อ
อืม
อืม
อ่ะอืมมาหุ่งเดี๋ยวเพื่อนขับบได้เป็นหมาครับ
ชื่อตลาดลูก มาหุงไทยค่ะมาหุงเงานะ
อืม อ๋อ นี่กับบเป็นหมาเนาะค่ะ
หนักหน่อย
มันเป็นยามมัน
แม่และงามมัน มาเป็น ยามมาหุง หมักคุณ
แบบ แบบนั่น
เจอมึงใต้ลุ่มนะคะ
ใช้หนุ่มเตี้ยงใช้หนุ่มใจ
เห็นบ่กับแก้วค่ะ ใส่ตู้แล้วตู้เย็นค่ะ ออกไปใกล้เลยจ้ะ เห็นไหมลูก
เห็นดอก
อ้าวมันใต้ลุ่มฮะใต้ตีนตู้ฮะ ใต้ตีนตู้เย็นค่ะ
นักแรงนักลิ้น อืม
ใช่ ห้องใช่
อืมไหน
จอกแม่ก็เดี๋ยวมาใช้ในตะกร้าในตู้ค่ะจอกแม่ค่ะ จอกยาง จอกแก้วไปเบิดแล้ว ขาภูเขาค่ะ ไปเห็นจะรู้ แต่ละที่เลยจ้ะลูก
ก็ได้เลยละ
อืม
สำหรับที่นี่กินก็ขอลาไปก่อนนะจ้ามื้อนี้กินข้าวกับแม่เนาะ
อืมบายพี่น้อง
ไปก่อนนะจ้าบ๊ายบาย